สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วซาร่าเนาะ <coughs> เสียง <coughs> ขอโทษนะคะ วันนี้ซาร่า จะมาทำแหนม นะ ฝากติดตามซาร่าทีนะคะ กดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ วันนี้ซาร่าจะมาทำแหนม แบบง่ายๆอีกแล้วนะ ก็สไตล์ซาร่าแหละง่ายๆนะแต่มันก็ไม่ใช่ว่า มันจะแบบ มันอร่อยนะ กินได้นะ รับรองได้อร่อยนะ ที่ซาร่าทำไปเพื่อนๆอะไรเขาก็กินนะเขาก็ว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ แหนมที่เยอรมันเนี่ย แพงมาก แพงนะคะ แล้วก็ เป็นแท่งอย่างนั้นน่ะ เล็กๆนะ เหมือนบ้านเราเหมือนแถว สอขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ยาวๆเล็ก เท่าหัวนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ อันนึงอ่ะ คิดเป็นเงินไทยอ่ะ300-400 บาทแพงนะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เรามาทำที่ทำเองกินเองและอร่อยเองนะซาร่าก็จะทำของแนวของซาร่าแล้วก็ทำง่ายนะ3 วันเนี้ยเราก็ได้กินแล้วนะคะ มาดูส่วนผสมมีอะไรบ้างเนาะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะส่วนผสมของเรานะ ง่ายๆเลยนะคะ มีผงแหนมค่ะ นะคะ ผงแหนมนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ผงแหนม แล้วเสร็จแล้วก็หมูสับนะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาจะใส่หนังหมูกันซาร่ามีนะหนังหมูแต่ที่เนี่ยนะใส่หนังหมู เวลาอากาศที่นี่มันเย็น ไม่เหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยเขาอากาศร้อน หนังหมูเราจะแข็ง จะแข็งมากนะคะ ถึงเราจะต้มแล้ว ให้มันเปื่อยแล้วก็จริงอยู่ มันจะแข็งไม่อร่อยเพื่อนๆนะนี่หนังหมูนี่ หมูสับนะ แล้วก็สูตรง่ายๆเลยกระเทียม เทียมใส่เยอะแล้วหูกลิ่นแรงมาก แล้วก็พริก นะคะ ใส่แค่นี้เองนะ นี่ผงแหนมเนี่ย ใส่แค่นี้เอง แล้วเราก็ต้องตำกระเทียมนะตำกระเทียมให้มันแหลกก่อนเนาะ นี่ ใส่กระเทียมเลยนะ ใส่ไปก่อนครึ่งหนึ่งเดี๋ยวซาร่าขอตำข้างล่างเนาะเดี๋ยวมาค่อยดูอีกทีนะ เอาละค่ะ เราตำไอ้นี่กระเทียมเดือดแล้วนะ อันนี้พริกแช่แข็งนะเพื่อนๆซาร่าเอามาจากเมืองไทยเนาะ แล้วนี้เราตำกระเทียม ละเอียดแล้วนะ นี่ ตำกระเทียมละเอียดแล้ว แล้วก็ผงแหนมเนี่ยนะคะเขาจะมีในนี้เลย ก็คืออันนี้ก็คือเกลือนะคะ เกลือนะ แล้วก็ นี่ผงแหนมนะ เราใส่ไปหน่อยนะเพื่อนๆ ใส่ไปหน่อยนึง นะคะ เราใส่หมดเนี่ยแหละ แต่ว่าเราจะใส่ตรงไอ้นี่ก่อน ตรง กระเทียมก่อนเนาะให้กระเทียมเขาก็มีติด ไอ้นี่เนาะ นี่เกลือนะ นะคะ นี่ คนไปเลย แล้วก็ เสร็จแล้วแล้วคนเสร็จแล้ว หมูสับ เดี๋ยวซาร่าจะใส่จะทำลูกชิ้นเนาะ ทำลูกชิ้นสักครึ่งหนึ่งนะคะ ลูกชิ้นสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าซาร่าอยากกินลูกชิ้นย่างนะแต่ลูกชิ้นอันนู้นก็เกือบหมดแล้วก็เลยทำคราวที่แล้วที่ซาร่าทำลูกชิ้นไปนะก็เกือบหมดแล้วใส่เลยนะคะ เราทำครึ่งโลเนาะ นี่ ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งทำ ลูกชิ้นเนาะนี่ทำไปเลย ปิดกัน นี่เสร็จแล้วก็ตำนะเพื่อนๆ ตำให้มันเหนียวเลยนะ ใส่เกลืออีกหน่อยอีกนะคะ ใส่เกลือจนหมดอ่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าถูก อันนึงเนี่ยซองนึงเขาใช้ให้ทำครึ่งโลเนาะนี่ เราใส่ผงแหนมไปเลยนะ นี่ผงแหนมไปเลย เราตำไปเลยนะ ตำให้มันเหนียวเข้ากันเลยอ่ะเพื่อนๆเนาะ กลิ่นกระเทียมนี่เจ้าประคุณ เยอะดีจริงๆ ซาร่าจะทำเองทุกทีนะที่มีกินแหนมนะ แต่อยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยนี่ซื้อกินนะคะ อยู่ที่นี่ต้องทำเองเนาะ นะ นี่เดี๋ยวซาร่าขอไอ้นี่ก่อนนะ ขอตำข้างล่างดีกว่าข้างบนมันใช้แรงเยอะเพราะว่ามันสูง นะคะ เนาะเดี๋ยวเจอกันมาห่อกันเนาะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราจะมาห่อกันนะเพื่อนๆมา ทำให้มันเหนียว เหนียวเด้งอย่างนี้เลยนะ นี่แค่นี้เองทำกันง่ายๆเนาะแล้วเราก็ทิ้ง แหนมมาไว้ในอุณหภูมิในห้องนะธรรมดานะที่นี่มันหนาวนะเราก็จะหลายวันหน่อยอย่างน้อยก็4 วันหรือ5 วันเนาะแหนมก็เป็น นะคะแหนมก็กินได้อร่อยแล้วเนาะ ไม่ต้องซื้อนะเพื่อนๆ ทำอย่างเงี้ยแหละใครอยู่ต่างประเทศทำแบบนี้เลยนะ นี่ เพราะว่าซาร่าเอาถุง นะถุงมา ตัดด้วยพริกเลย พริกซาร่าล้างแล้วนะ จะได้กี่อันเอ่ย จะได้กี่อันเอ่ย ทำสัก3อันเนาะ นี่เราตักใส่ถุงอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะ ตักใส่ถุงนี้ก่อนนะแล้วก็พักไว้ก่อนเนาะ พริกเราใส่3เม็ด4เม็ดก็ว่าไปเนาะ ได้2อันเนาะ มาเดี๋ยวเรามาห่อกันนะเพื่อนๆนะ ปั้นก่อนไล่ลมออกก่อนนะ เราอยู่เมืองนอกมาหลายสิบปีนะเราก็รู้แล้วว่าทำยังไงเนาะ ไล่ลมออกให้หมดก่อน ที่สำคัญต้องไล่ลมเนาะ ไล่ลมออกก่อน มาเดี๋ยวขอห่อก่อนนะห่อกันง่ายๆนะเพื่อนๆนี่เราต้องไล่ลมนะ อย่าให้มีลมเลยนะเพื่อนๆนี่ เนาะ ไล่ลมเลยนะ อย่าให้มีลมนะคะ นี่ เนาะ เราได้แหนม2อันนะ เพราะซาร่าทำก้อนใหญ่เนาะ นี่ แหนมเสร็จแล้วนะจ๊ะแหนม 4 วัน 5 วันนะ เนาะเดี๋ยวเราได้กินกันนะ อร่อยนะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ นี่แหนมจะแหนม แหนมค่ะ นี่นี่นี่ นี่เห็นไหม แหนมนะ อร่อยอร่อยนะนั้นซาร่าขอฝากแหนมอันนี้ด้วยนะ ดูดูดูเราทำลูกเบลอเลยนะ โอ้เท่ามือเลยแหละ <laughs> โอเคซาร่าฝากคลิปนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แหนมค่ะแหนมซาร่าฝากด้วยนะซาร่าเยอรมันชาแนลเนาะโอเคจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย